เอ้าพี่ชิว เล่นเรือปิงปองใส่แก้วก่อนป่ะ
ไม่เอาอ่ะพี่จะกลับกรุงเทพละ
อ๋อ นิดเดียว
เฮ้ย <laughs> โดเรมีฟาซอลลาพลาปุ๊บน้ำเข้าปากเลย <laughs> ตลกอ่ะ เฮ้ย แต่ว่า เราก็ไม่ได้แกล้งใครมานานแล้วนี่นา ก่อนกลับกรุงเทพขอแกล้งคนหน่อยละกัน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวพี่เก็บเรื่องปองให้
เจ๋วแล้วพี่ชิวหยิบมา
รับนะ
อุ้ย
โดเรมีฟา
ทำอะไรพี่ชิว
อ๋อพอดีอาจารย์ที่มหาลัยพี่ดิเขาส่งมาบอกในไลน์ว่าจะทดสอบเสียงโดเรมีฟาซอลลาแบบว่าแบบว่าใครลากได้ยาวสุดอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ลากให้ยาว ลากไงอ่ะ
อ๋อแบบนี้ไง โดเรมีฟาซอนลา แบบเนี้ยว่าใครได้นานที่สุดได้กี่วิอ่ะ
อ๋อ เขาว่าเขาน่าจะได้นานนะ เพราะว่าปอดเขาใหญ่อะ
อ้าวแบบนี้ไม่ต้องลองลองไหมล่ะ
มาดิโดยเรมีฟาซอลลาโดยเรมีฟาซอลลา ได้อยู่มาดิ
ได้ได้เดี๋ยวพี่จัดให้
ไหนเริ่มเลยเปล่า
เตรียมตัวเลยเดี๋ยวพี่เอาขวดน้ำไปจ่อปากชิต้าเมื่อไหร่อะชิต้าก็เริ่มได้เลย
มาดิ
ได้
เอาวะนะ อย่าลืมจับเวลานะ โดเลมีฟาซอลลา ก้อย
อุ้ยละ เต็มเต็มเลย
โอ้ยพี่ชิวตา ดูนี่หน่อยพี่ชิวเสื้อเปียกหมดเลยเดี๋ยวก็โดนแม่บ่นอย่างเงี้ย
เฮ้ยขำๆหน้า
เออขำเขาบอกจะกลับกรุงเทพแล้วไงมาแกล้งเขาวะ
<laughs> พอดีเมื่อกี้พี่ดูคลิปอะแล้วพี่เห็นพี่ก็เลยเอาซะหน่อยก่อนกลับกรุงเทพอะ
<laughs>
เฮ้ยน้ำขิงมาน้ำขิงมา
เจมาก็จัดดิพี่ชิว
เออเดี๋ยวชีต้ามาเป็นหน้าไม้พี่นะ โดเรมีฟาซอลลา
ทำอะไรกันอะ
อ๋อ กำลังแข่งกันอยู่ไงว่าใครจะลาได้นานกว่ากัน
ใช่แข่งกันอยู่อ่ะ
ฮะ ลาได้นานกว่ายังไงอะ
ก็แบบนี้ไงโดเรมีฟาซอนลา เนี่ยคนที่ลากลาได้นานที่สุดอะแสดงว่าปอดแข็งแรงไง
ใช่แล้วเจรู้เปล่าพี่ชิวอ่ะลากได้อย่างนานนะแล้วเจอ่ะลากได้นานเปล่า
ฮะ ลาเหรอ ลาลา เฮ้ยเขาก็ได้อยู่นะ
หาได้ก็ มา
มาดิ
มาเขาว่าเขาได้นานกว่าพี่ชิวแล้วกัน
ทำแบบนี้นะ โดเรมีฟาซอน ลา เนี่ยเอาให้นานกว่าพี่แล้วกัน
พี่ชิวได้ยี่สิบสองวิแล้วเจ๊อะทำลายสถิติพี่ชิวได้หรือเปล่า
ยี่สิบสองวิเจ๊เอาสักสามสิบวิก็พอ
สามสิบวิ
สามสิบวิ
สามสิบวิใช่ไหมมางั้นเดี๋ยวพอพี่เอาขวดน้ำจ่อปากอะน้ำขิงก็เริ่มได้เลย
อืม
มาเดี๋ยวจะได้รู้กันว่าปอดเขาอะแข็งแรงแค่ไหน
จัดไป
เขาเอาแล้วนะชิตาเตรียมนับได้เลย โดเรมีฟาซอนลา เฮ้ย
<laughs> วายเปียกเต็มตัวเลย
โอ้โห เต็มปากเลยพี่ชิว โหเสื้อตัวเก่งเขาเปียกหมดเลย
เขาเหมือนกันเขาอะโดนก่อนเจ๊อีก
เจเข้าปากเปียนคอเลย
ก็ไม่แปลกหรอกก็เจ๊ลาอ้าปากกว้างขนาดนั้นอะ
เป็นไงลายาวๆปอดแข็งแรงกันไหม
ขำขำแหมแกล้งเขาได้ละขำ
ใช่สนุกเพลิน
<laughs> ก็นิดนึงนะไม่ได้แกล้งมันต้องนานละ เฮ้ยนู่นไม่คนละ
เฮ้ย ไม่รู้อ่ะน้องต้องโดนด้วย
ใช่
ถ้าอยากให้น้องโดนด้วยก็ต้องช่วยกันนะ
ได้
อ่ะสองคนนี้ใครก่อน
เขาก่อนเลย โดเรมีฟาซอลลา
น้ำขิงน้ำขิง
โดเรมีฟาซอนลา
เล่นอะไรกันอ่ะ เจเฮียพี่ชิว
อ๋อพวกพี่กำลังทดสอบกันอยู่ว่าใครอ่ะจะล้านานที่สุด
ลา ลาอะไรเหรอ ลาเธอได้สักทีเหรอ
โอ้ยมาเป็นเพลงด้วย
ลาเธอได้สักทีลาก่อนขอให้โชคด
เฮ้ยพอแล้วนะไม่ใช่ลาน้องโดเรมีฟาซอลลารู้จักเปล่า
ี
อ๋อ โดเรมีฟาโซลา รู้จักดิ โรงเรียนน้องก็สอน
ดีเลยงั้นน้องคิดว่าน้องจะลาได้นานแค่ไหน
ใช่น้องจะลาได้มากกว่าเจปะ
หรือว่าจะลาได้นานมากกว่าเฮีย
น้องว่าน้องก็ได้อยู่นะ
ได้ใช่ไหม อืม งั้นมาเลย ทดสอบหน่อย
มาดิ
ทำแบบนี้นะ โดเรมีฟาซอนลา แบบเนี้ยให้ได้นานๆเลย
ใช่เจ๊อะได้สามสิบวิน้องอะทำอะไรก็ได้ให้ได้เยอะกว่าเจ๊จะถือว่าน้องอะเก่งที่สุดในบ้าน
ใช่แล้วพอพี่อ่ะยื่นขวดน้ำให้น้องก็เริ่มเลยนะโอเคไหม
ได้
ถ้าได้งั้นก็
น้องเอาแล้วนะ โดเรมีฟาโซลา Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. เลย
<laughs> สำลักเลย
เปียกหมดเลยเนี่ย
โอ้โหน้องว่าและเข้ากันดีเหลือเกิน
<laughs> เจ๊ก็โดนแล้วน้อง
เฮียก็โดนนะน้อง
ขำๆนะน้องพี่ไม่ได้แกล้งใครมานานละก่อนกลับกรุงเทพ
ขำขำเก่งจริงกล้าบีบใส่แม่ปะล่ะ
เฮ้
เออ
ยกล้าเปล่ากล้าเปล่า
กล้าหรือเปล่า
โธ่ก็มาดิแค่แม่พี่ไม่กลัวหรอก
เดี๋ยวพอแม่มาพี่ชิวอ่ะกล้าฉายเดี่ยวหรือเปล่า
ใช่กล้าหรือเปล่า
พวกเราไม่ช่วยแล้วนะ
อืม
ไงพี่ชิวใจเปล่า
เอ้าก็มาดิ
นู่นแม่มานู่นละ
ได้เดี๋ยวพี่จัดให้ดู
เอาดิพี่ชิวขอดูความกล้าหน่อยเด้
ได้ ดูไว้นะน้อง
อ้าวชิวยังไม่กลับกรุงเทพอีกเหรอ
อ๋อกำลังจะกลับแล้วแม่พอดีไปแกะชิวทดสอบกันอยู่ไงว่าใครอ่ะปอดแข็งแรงที่สุดในบ้าน
ฮะทดสอบปอดแข็งแรง ทดสอบไง
ก็แบบนี้ไงแม่ โดเรมีฟาซอนลาเนี่ยลาให้ได้นานที่สุดอะแม่
อ๋อลา แบบนี้เหรอ
ใช่เลยแม่อย่างนั้นเลยแม่นี่แม่ลาให้นานเท่าไหร่แสดงว่าปอดแม่ยิ่งแข็งแรงอยากลองไหมแม่
ไหนลองก็ได้อยากรู้เหมือนกันว่าปอดแข็งแรงแค่ไหน
เดี๋ยวชิวทำแบบนี้นะแม่ชิวจะเอาขวดน้ำจ่อปากแล้วก็โดเรมีฟาซอนลาพอชิวเอาขวดน้ำจ่อปากแม่แม่ก็บรรเลงได้เลยโอเคไหม
แค่
อ่ะแม่
เอาแล้วนะ โดเรมีฟาซอนลา
แม่โทษที
โหชิว กาเนาะ
แม่ขำๆก่อนกลับ
ขำๆก่อนกลับเหรอ ตุยแน่